CEO Apple เนี่ยบอกว่า เรื่องทางสายกลางใช้กับผมไม่ได้หรอก
อ๋อ
เพราะเวลาทำงานด้วยความหลงไหลมันมากนะ
ครับ
มันลืมเลิกงานไปเลยก็มี
เขาก็เลยทำสุดๆเลย
เขาก็เลยทำสุดๆอันนี้ก็แสดงว่าเข้าใจเรื่องทางสายกลางผิด คือเขาเข้าใจว่าทางสายกลางหมายความว่าก็ต้องแบ่งว่าเช่นนอน8ทำงาน8นะและอะไรอีก8มันมี3 8นะ
ครับ
ถึงจะครบ24
ทำงาน
สมมติว่าหลับ8ชั่วโมง
ครับ
ทำงาน8ชั่วโมง พักผ่อนใช่ไหม
ครับผม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
อีก8ชั่วโมง นะไปคิดเองแล้วกันนะเขาบอกว่าเจ้าหลัก8 8 8เนี่ยนะ ใช้กับเขาไม่ได้หรอกเพราะเวลาเขาทำงานแล้วเขาเพลิน บางทีเขาเข้างานนะ8 9 โมงแล้วเลยถึงเที่ยงคืนไปก็มี
กลายเป็น12ชั่วโมง
มีกี่ชั่วโมงเขาก็บอกว่าเขาทำหมดก็มี
อ๋อเหรอครับ
ฉะนั้นอะไรคือทางสายกลางที่เหมาะที่ควร
อืม
ก็จริงๆทางสายกลางเนี่ย พระอาจารย์มองว่ามันเป็นเส้นแบ่ง ที่แต่ละคนต้องกำหนดให้ตัวเอง เราไม่สามารถก๊อปปี้ของคนนั้นคนนี้โยนใส่ชีวิตเรามันไม่ใช่
อืม
ก็ถูกแล้วที่ทีมคุกพูดแบบนั้น
ครับ
เพราะลักษณะงานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เรามีแต่หลักการกว้างๆเท่านั้นเองที่คุณจะไปประยุกต์ใช้ นะถ้าคุณประยุกต์เป็นมันก็เป็นทางสายกลางขึ้นมาถ้าประยุกต์ไม่เป็นมันก็สุดโต่ง ซึ่งพระอาจารย์ก็มีแนวในการประยุกต์เช่น คุณพยายามรักษาสมดุลระหว่างหนึ่งกายกับใจ
ครับ
สมดุลกายสมดุลใจดูแลร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ดูแลคุณภาพจิตใจของคุณ ให้เข้มแข็งไม่ให้เปราะบางมากเกินไปนะเช่นเป็นจิตใจที่มีภูมิคุ้มกันต่อความล้มเหลว
อืม
จิตใจที่มีภูมิคุ้มกันต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ จิตใจที่มีภูมิคุ้มกันต่อความขึ้นสูงลงต่ำของชีวิต
ครับ
นี่เรียกว่าสมดุลที่หนึ่งกายกับใจ สมดุลที่สองคุณภาพงานกับคุณภาพชีวิตคุณทำงานก็ให้คำนึงคุณภาพชีวิตด้วย งานได้ผลถามว่าคนเป็นสุขไหม คุณภาพชีวิตคุณภาพงานให้มันไปคู่กัน
ครับ
งานต้องได้ผลคนต้องเป็นสุขหรืองานสำเร็จชีวิตต้องรื่นรม นี่คือคู่ที่สองสมดุลที่สอง สมดุลที่สามก็คือสมดุลโลกสมดุลธรรม คุณมีความรู้ทางโลกคุณทำมาหาเงินเป็น พอกิเลสเกิดขึ้นมาคุณบริหารจัดการเป็นไหม คุณโลภมากเกินไปจนหูดับตับไหม้หรือเปล่า นะคุณบ้าอำนาจมากเกินไปจนมองว่าอำนาจคือความสำเร็จของชีวิตทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ
คุณหลงในยศทรัพย์อำนาจมากเกินไปจนลืมลูกลืมเมียหรือเปล่า นี่คุณจะต้องหาความพอเหมาะพอดีให้ได้เรียกว่าทางโลกก็ต้องไม่ช้ำทางธรรมก็ต้องไม่เสีย
ครับแต่พอสมมุติว่าเจาะลึกไปเรื่องของทางโลกการทำงานบางทีเราเลือกไม่ได้นะครับอาจารย์คือเราอาจจะอยากสร้างสมดุลเรื่องของงานกับความสุขของเราแต่เจ้านายเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ก็ถ้าเราดูเจ้านายด้วย
อืม
ถ้าเจ้านายมันบ้าเลือดเราก็ต้องเบรกเอา
ครับ
เบรกเจ้านายไม่ได้ก็ต้องมาเบรกตัวเอง
อืม
สมมติเจ้านายมันระห่ำมากนะ
ฮะ
ลูกน้องก็ระห่ำไปด้วย เวลาป่วยนี่เจ้านายไม่ได้มาป่วยแทนนะ เราก็ต้องดูแลเราต้องคิดของเราเองว่าถ้าเจ้านายมันสุดโต่งมากๆเราต้องเบรกตัวเอง
อืม
เรื่องอย่างนี้เราต้องรู้ของเราเอง
อืม
เจ้านายระห่ำมากๆเราก็ระห่ำตาม เดี๋ยวเจ็บป่วยขึ้นมามันก็ไม่คุ้ม
ครับ
ฉะนั้นเรื่องทางโลกทางธรรมเนี่ยเราต้องคิดของเราเอง ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันโลภมากเกินไปแล้วมันไม่ใช่ละ
อืม
มันน่าจะผิดละ เห็นไหม
ครับ
อย่างเงี้ยมันโกรธมากเกินไปแล้วใครขึ้นมาเป็นคู่แข่งคุณก็จะไปเตะตัดขาเขาหมดแสดงว่ามันเพี้ยนละ นี่มันไม่ใช่ธรรมะแล้วนะ
อืม
คุณทำธุรกิจไปทำไปทำไปคุณไปทำลายคู่แข่งหมดทำไปทำไปทำไมได้เงินเยอะแต่ทำไมคุณเครียดจังเลย
อืม
แสดงว่าสมดุลมันหายไป
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วแหละ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดฉะนั้นเราต้องบอกตัวเราเอง
ครับ
เราจะเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้คุณภาพชีวิตเป็นเรื่องของเรา
อืม ครับ
เราต้องดูแลของเราเองเราจะบอกว่าคนอื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้คนนั้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วมาเรื่องของเขาเวลาเราป่วยมีใครมานอนป่วยแทนเราไหมล่ะ
ไม่มีครับ
ฉะนั้นเราต้องคิดเอง นะว่าอะไรก็ตามที่มันเลยความพอเหมาะพอดี ต่อให้มันเป็นเรื่องที่ดีมันก็ไม่ดี
ครับ
นะฉะนั้นสมดุลทางโลกสมดุลทางธรรมก็ต้องรู้ของเราเองต้องหมั่นศึกษาธรรมะไว้บ้าง
อืม
เรื่องบางเรื่องมันควรจะปล่อยก็ต้องปล่อย อาจารย์มีคำคำหนึ่งซึ่งเอาไว้ใช้สอนลูกศิษย์
ครับ
สอนนักธุรกิจหลายคนแล้วได้ผล This too shall pass
อืม
อะไรเกิดขึ้นมานะไม่ต้องไปยึดติดถือมั่นมากนัก นะยังไงยังไงก็ถ้ามันไม่ได้ดังใจก็บอกว่า this too shall pass เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
ซึ่งเราก็ต้องปล่อยวางให้ได้
นี่คือการปล่อยวางไงเรื่องบางเรื่องคุณกอดมันคุณทุกข์อ่ะ
ครับ อืม
คุณต้องยอมรับให้ได้แล้วก็ปล่อยมันไป แต่ถ้าคุณยึดติดถือมั่นมันจะทุกเรื่องฉันสำเร็จทางการเงินแล้วเรื่องอำนาจฉันก็ต้องได้เรื่องยศฉันก็ต้องได้คุณจะเอามันทุกสิ่งทุกอย่างระวังให้ดีสุดท้ายคุณจะไม่ได้สักอย่าง
อืม ครับ
ธรรมชาติจะไม่ยอมให้ใครได้ทุกอย่าง
อืม
เราจะได้บางสิ่งบางอย่างเท่านั้น บางครั้งเราต้องรู้จักคำว่าพอด้วย คุณจะเอาทุกอย่างสุดท้ายคุณจะสูญทุกอย่าง นะต่อไปก็ สมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวม เราสำเร็จ แล้วเราต้องถามว่าเรา giving back หรือยัง มีการคืนกำไรให้สังคมหรือยัง ต้องเรียนรู้เรื่องนี้พระอาจารย์ไปเยี่ยมที่บิลเกตที่มูลนิธิเขาน่ะ เขาเขียนไว้เลยว่า หลังจากเขาสำเร็จแล้วสิ่งที่เขาจะทำคือคืนกำไรให้สังคม
อืม
นะ ส่วนตัวเนี่ยเขาสำเร็จแล้ว
ครับ
จากนั้นเขาก็ให้สังคมให้สังคมให้สังคม พอเขาคืนให้สังคมให้สังคมก็รักเขา ตอนนี้เขามีชีวิตดีเงินทองก็เยอะคนรักก็เยอะ
อืม
เจ๋งไหม
เจ๋งครับสร้างสมดุลได้หมด
นี่แหละเรียกว่าสร้างสมดุลได้หมด
ครับ
แล้วคนอย่างนี้มันหายากสตีฟจ็อบส์ยังทำไม่ได้เลยสำเร็จปุ๊บยังไม่ทันอยู่ชื่นชมนานๆเลยไปซะก่อนก็เพราะอะไรลืมสะกดคำว่าสมดุลหรือทางสายกลางนั่นเองฉะนั้นทางสายกลางนี่เป็นทางที่เราจะลืมไม่ได้นะ
ครับ
คุณลืมเมื่อไหร่ชีวิตเสียศูนย์ทันที
อืมครับถ้าเรายังไม่ได้มีทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องเวลาอะไรที่มากเพียงพอเราจะเอาอะไรไปคืนให้กับสังคมครับอาจารย์
จริงๆเรื่องการคืนให้สังคมเนี่ยมันทำได้เยอะแยะ
ครับ
แค่คุณเป็นคนที่ มีสติ
อืม
คนที่มีสติก็ไม่ทำให้ใครทุกข์แล้วนี่ก็คืนกำไรแล้ว
อื
ดอกหญ้าดอกหนึ่งถ้ามันบานให้สวยงามที่สุดนะ
ครับ
เราเดินผ่านแล้วเราเห็นอุ้ยสวยจังเลยแค่นี้ คืนกำไรให้สังคมแล้ว ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอะไรมากมาย
อืม
คุณเห็นคนมาแล้วคุณยิ้มให้เนี่ยเขามีความสุขกับรอยยิ้มเราคืนแล้ว
อ๋อ
คุณใช้ชีวิตคุณนะไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ไม่มีเรื่องเสียหายเลยลูกเมียรู้สึกภูมิใจในตัวคุณคุณเป็นคนดีต้นแบบของเขานี่ก็คืนกำไรให้สังคมแล้วทำอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องดีๆถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเราก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับคนอื่น แค่นี้ก็คืนกำไรให้สังคมคุณไม่คอร์รัปชันคุณไม่โกงกินแผ่นดินถิ่นเกิดของคุณแค่นี้คุณก็คืนกำไรแล้ว คืนกำไรให้สังคมไม่ได้หมายความว่าต้องออกไปทำมูลนิธิเสมอไป
ครับ
ทำอะไรดีๆ
อืม
ที่มันเลยตัวเองออกไป นะลองทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับเงิน
อืม
ลองทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่เพื่อเรื่องของตัวเองแต่มันเป็นเพื่อเรื่องของคนอื่น แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแต่นั่นก็เป็นการคืนกำไรให้สังคมแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าเราตั้งโจทย์ให้มันถูกต้องคือเราคิดถึงคนอื่นก่อนคิดถึงคนในสังคมก่อน แล้วก็หาวิธีที่ตามความเหมาะสมของตัวเองหรือว่าตามสิ่งที่เราตัวเองถนัดก็ถือว่าเป็นการพยายามที่จะตอบโจทย์
คืนกำไรให้สังคม
ให้กับ ทางด้านของสังคม
เชิญพร
อืม
ฉะนั้นเรื่องคืนกำไรให้สังคมมันมีนิดเดียว ก็คือเมื่อตัวเราสำเร็จแล้วเราจะแบ่งปันความสำเร็จนั้นให้คนอื่นได้ยังไง
อืม
หลักมันมีง่ายๆแค่นี้ คุณจะแบ่งยังไงมันแล้วแต่วิธีการอยู่ที่หน้างานของคุณไง
อืม
คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ เราก็ทำได้ในแบบที่เราควรจะทำ เราไม่ต้องไปก๊อปปี้ไม่ต้องไปจำลองแบบของใครมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ครับ
เราสามารถทำในแบบของเรา
อืม
เราสวยงามในแบบของเราเราคืนกำไรให้สังคมในแบบของเรา เราสอนลูกของเราให้เป็นคนดีไม่เป็นคนพาลไม่เป็นคนเก่งไม่ได้เกเรไม่เป็นพิษเป็นภัยให้สังคมแค่นี้ก็คืนกำไรให้สังคมได้เหมือนกัน
อืม
เห็นไหมฉะนั้นคำว่าคืนกำไรให้สังคมมันมีวิธีการสารพัดที่จะทำแต่จุดเน้นมันก็คือเป็นการคิดถึงคนอื่น
ครับ
หลังจากที่เราคิดถึงตัวเองมา นานแสนนานจากนั้นคิดถึงคนอื่น
ตลอดทั้งชีวิตแล้ว ครับ
ฉะนั้นคำว่าคืนกำไรให้สังคมมันง่ายนะคุณทำอะไรก็ได้โดยมีคนอื่น เป็นจุดปรารภเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญ
ครับผมกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
ไม่ว่ามาตรฐานเส้นทางสายกลางของแต่ละคนจะเท่ากันหรือไม่ครับหลักคิดสำคัญก็คือเรานั้นจะต้องยืนอยู่บนหลักความยุติธรรมถ้าเป็นทางโลกก็คือตามตัวบทกฎหมายนะครับหรือว่าถ้าเป็นในแง่ของทางธรรมก็คือว่าเราจะต้องใช้ชีวิตที่ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปนั่นเองครับเพราะว่าหลักคิดนี้นั่นแหละครับจะทำให้คุณผู้ชมนั้นประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามแนวคิดของผู้บริหารกันครับ
เปิดบัญชีหุ้นที่ 10 ธนาคาร ง่ายง่ายเร็วเร็วดีดี ง่าย เร็ว ดี เปิดบัญชีหุ้นที่ 10 ธนาคารชั้นนำได้แล้ววันนี้กว่า 6,000 สาขาทั่วประเทศ เปิดบัญชีหุ้นที่ 10 ธนาคาร ง่ายง่ายเร็วเร็วดีดี ง่าย เร็ว ดี เปิดบัญชีหุ้นที่ 10 ธนาคารชั้นนำได้แล้ววันนี้กว่า 6,000 สาขาทั่วประเทศ
นิตยสาร Money and Wealth ฉบับเดือนตุลาคม พบกับดรพิชิต อัคราทิต บริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์โบรกเกอร์น้องใหม่ไฟแรง รุกตลาดด้วยแนวคิดบริหารความมั่งคั่ง แนะนำเทรดออปชั่นทำกำไรช่วงหุ้นปรับฐาน เครื่องมือที่ใช้ป้องกันความเสี่ยง และเทรดในช่วงตลาดขาลง หุ้นและกองทุนอสังหายังลงทุนได้ในจังหวะตลาดผันผวน หุ้นเวียดนามโดดเด่นและน่าดึงดูดอย่างไร Inside CFO กับสุรยุทธ์ทวีกุลวัฒน์แห่ง BTS พบทุกคำตอบเรื่องการลงทุนได้ใน นิตยสาร Money and Wealth ที่ร้าน C1 และแผงหนังสือชั้นนำ สมัครสมาชิกโทร 022292652
Please close your eyes, love, come rest close right next to me. Relax your mind and
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการทำมาหากินนะครับ ช่วงนี้เราจะเข้ามาพูดคุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งครับ ซึ่งถือว่ามีประสบการณ์ในการบริหารงานฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มามากมาย เราจะไปล้วงเคล็ดลับความสำเร็จของเขากันครับ ครับ สวัสดีครับคุณมนูญครับ
สวัสดีครับคุณบรรพตครับ
ที่ให้เกียรติทางรายการนะครับผม
ครับ
คือต้องถามอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าคุณมนูญนั้นถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานของประเทศไทย
ครับ
สถานการณ์พลังงานของประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีความมั่นคง หรือว่าตอนนี้ถือว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนครับผม
ครับความมั่นคงก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้เพราะว่าปริมาณก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยที่เราค้นพบมาร่วม 40 ปี
ครับ
เริ่มลดน้อยลงในขณะเดียวกันการสำรวจเพื่อที่จะค้นหาพลังงานเพิ่มเติมเนี่ยก็ทำได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับ
ครับ
เรื่องของการสำรวจเพิ่มเติมเนี่ยก็มีปัญหาว่า 1 เราสำรวจแล้วเราพบน้อยลงนะครับ 2 การสำรวจทำได้ยากขึ้นเพราะว่าก็เจอกับเรื่องของการคัดค้านไม่เห็นด้วยนะครับจากภาคประชาชนบางกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ทำให้การดำเนินการเกี่ยวกับการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยไม่สามารถจะทำได้อย่างแผนที่ตั้งเอาไว้นะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเชื้อเพลิง
อืม
ที่ปิโตรเลียมที่เราต้องการที่จะนำขึ้นมาใช้ส่วนทางด้านของไฟฟ้าเองเนี่ยเราก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทั้งนี้เพราะว่าเราใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยสูงถึง 65% เพราะนั้นหมายความว่าเราใช้เชื้อเพลิงเพียงชนิดเดียว
อ๋อ
ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ก็เลยมีความเสี่ยง
สูงมากก็เลยมีความเสี่ยงสูงมากครับ
ครับ อื
ครับ
ครับผมแต่ทีนี้มันเกิดกรณีอย่างนี้ครับว่าในวงการพลังงานเนี่ยคือถ้าผมเป็นคนนอกผมก็จะเห็นเลยนะครับว่าเอ๊ะมันมีหลายฝั่งหลายฝ่ายเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วข้อมูลที่แต่ละฝ่ายเอามาโชว์เนี่ยก็ถือว่าคือถ้าเป็นคนนอกมองเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเออมันก็น่าเชื่อถือทั้งสองฝั่งแล้วแต่ว่าจะมองยังไงนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าเป็นในฐานะของประชาชนเราควรจะต้องมีวิธีการแยกแยะยังไงว่าเอ๊ะอันไหนมันเป็นข้อมูลที่ควรจะเป็นข้อเท็จจริงหรืออะไรคือข้อมูลที่ถูกบิดเบือนมาครับผม
ครับ ความจริงข้อมูลเนี่ยมันมีชุดเดียวกัน
อืม
นะครับมันไม่ได้มีหลายชุดนะฮะเพราะว่าข้อมูลที่แต่ละฝ่ายหยิบยกขึ้นมา
อืม ครับ
ถกเถียงกันเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันก็เอามาจากกระทรวงพลังงานเหมือนกันนะฮะ
แต่นำเสนอคนละด้าน
นำเสนอคนละด้านแล้วก็มีการข้อมูลที่หยิบยกขึ้นมาตีความ
ครับ
โดยตีความกันคนละแบบ
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องข้อมูล ปริมาณปิโตรเลียม
อืม
ในอ่าวไทยอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ใช้ข้อมูลชุดเดียวกันว่าเรามีมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับมีการค้นพบมา เมื่อไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็มีบริษัทไหนบ้างแปลงสัมปทานมีกี่แปลง
อืม
ผลิตได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนี่พวกนี้ข้อมูลเหมือนกันเพราะเอามาจากกระทรวงพลังงานเหมือนกัน
ครับ
แต่สิ่งที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ถกเถียงกันว่าไอ้ที่ยังไม่พบเนี่ย
อืม
มันมีมากน้อยแค่ไหน
และจะเพียงพอหรือเปล่ากับความต้องการ
นะ และจะเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ การบริหารจัดการเนี่ยบริหารจัดการกันอย่างไร
ครับ
ดีหรือไม่
อืม
แบ่งปันผลประโยชน์กันแล้วไทยเราเสียเปรียบหรือได้เปรียบเราควรที่จะเอามาบริหารจัดการเอง
อืม
หรือว่าควรจะปล่อยให้มีเปิดการสัมปทานให้ บริษัทน้ำมันผู้ประกอบการเอกชนเข้ามาบริหารจัดการแทนรัฐดีไหมอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าแนวทางการบริหารจัดการควรจะเป็นอย่างไรประเทศชาติถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดประชาชนถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดซึ่งเรื่องแบบนี้นั้นเป็นเรื่องที่เถียงกันได้ตลอดเวลาครับเพราะว่า
ครับ อืม ใช่ครับ
มันแล้วแต่ว่าใครจะหยิบยกประเด็นไหนขึ้นมาพูด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแง่ของประชาชนเนี่ยก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายครับ
อืม
ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็เอาไปพินิจพิจารณานะครับไตร่ตรองด้วยเหตุและผล
ก็ถือว่าเป็นธรรมะข้อหนึ่งอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารบางทีพอเรามีอคติขึ้นมา
ใช่ครับ
ใจเราไม่เป็นกลาง
ครับ
นั่นก็ทำให้ข้อมูลที่เราเห็นบางทีมันอาจจะเป็นชุดข้อมูลที่ถูกต้องแล้วแหละแต่เราตีความในมุมที่แตกต่าง
ครับ ใช่ครับ
ด้วยใจที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยนะฮะ
ครับครับก็
อืม
อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมยึดหลัก
ครับ
ในการพูดคุยมาโดยตลอดนะครับว่าเวลาที่เราจะพูดคุยอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับต้องทิ้งอคติออกไปก่อนนะครับคือถ้าเมื่อไรก็ตามเรามีอคติเนี่ยหรือเรามีความเชื่อว่า เขาพูดเนี่ยไม่จริงหรอกหรือเขาพูดเนี่ยเขามี วาระซ่อนเร้น
อ่า
นะมีที่เรียกว่า hidden agenda เนี่ยนะหรือมีผลประโยชน์แอบแฝงเนี่ยเราก็มักจะไม่เชื่อ
ครับ อืม
เรามักจะไม่ไว้วางใจ
ต่อให้เขาพูดอะไรก็ตาม เรามีกำแพงกั้นไว้แล้ว
เรามีกำแพงกั้นไว้แล้วเรามีอคติเรามีความเชื่อของเราอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เปิดใจ
ครับ อืม
รับฟังเหตุผลของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมถึงได้พูดตลอดเวลาว่าไอ้การที่เราจะ วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะถกเถียงหาเหตุผลอะไรกันเนี่ยนะครับ
อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยต้องวาง ยกเอาอคติออกไว้ก่อน นะครับแล้วก็เปิดใจให้กว้างแล้วก็รับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าอย่าไปมองเขาในแง่ร้าย
อืม อืม ครับ
นะครับอย่าไปคิดว่าเขาเนี่ยมีผลประโยชน์แอบแฝงหรืออย่าไปคิดว่าเขาเป็น พวกนั้นพวกนี้นะครับหรืออย่างที่ชอบพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าเนี่ยเป็น
ครับ
ขี้ข้านายทุนนะครับเป็นพวกที่เป็นกลุ่มทุนอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเราไปคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไป
ครับ
ตีตาเขาซะแล้วหรือไปคิดว่าเขาไม่รักชาติเท่าเรา
อืม อืม
มีแต่เราคนเดียวนั้นที่รักชาติหรือเราเป็นกลุ่มเดียวที่ยืนอยู่เคียงข้างผลประโยชน์ประชาชนแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไปคิดอย่างนั้นแล้วมันก็พูดกันลำบากแล้วล่ะเพราะเราไปตีตราอีกฝ่ายหนึ่งซะแล้ว
อืม
นะครับ
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเกมในระดับประเทศอย่างเดียวแต่มันเป็นเกมระดับโลกเราจะเห็นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของโอเปก
ครับ ครับ ครับ
ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาคือถ้าหากว่าอยากจะให้คุณมนูญเนี่ยสะท้อนมุมมองธรรมะผ่านสิ่งที่เรียกว่าเกมการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ส่งต่อมายังทางพลังงานเนี่ยคุณมนูญมีมุมมองยังไงครับผม
ครับ ครับ คือถึงแม้มันจะเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
หรือว่าเป็นเกมระดับโลกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งมันหลีกหนีไม่พ้นเนี่ยนะครับมันก็คือว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริง
อืม
นะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์
ครับ
สิ่งละสองสิ่งนี้มันไปด้วยกัน นะครับก็คือว่าธุรกิจน้ำมันหรือธุรกิจของพลังงานเนี่ย
อืม
แน่นอนมันหลีกหนีเรื่องผลประโยชน์ไปไม่พ้นนะครับฝ่ายผู้ผลิตน้ำมันเขาก็มีผลประโยชน์ของเขาฝ่ายผู้ใช้น้ำมันก็เป็น
อืม
มีผลประโยชน์ของเขาเพราะฉะนั้น
ต่างฝ่ายต่างมีความโลภนะครับ
ต่างฝ่ายต่างความโลภมันก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าผมใช้คำว่าผลประโยชน์ก็คือว่า
อืม
ฝ่ายผู้ผลิตน้ำมันเขาก็อยากที่จะได้รับผลประโยชน์สูงสุด
อืม
ฝ่ายผู้ใช้น้ำมันก็ต้องการที่จะได้ใช้พลังงานในราคาที่ต่ำสุด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมต่อรองนะครับในระดับโลกเพราะฉะนั้นมันเป็นการเกมต่อรองในระดับโลกเนี่ยมันก็คือต้องหาจุดที่มันลงตัวได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าต่างฝ่ายต่างบอกว่าไม่ได้หรอกฉันต้องได้ทั้งหมด
อืม
ก็คือต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้เนี่ย มันก็จะต้องมีคนแพ้คนชนะ
อืม
ใช่ไหมครับก็เรียกว่าเป็น win lose ก็คือเป็นเกมที่คนหนึ่งชนะคนหนึ่งแพ้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันไปไม่รอดหรอกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีเกมซึ่งมันเป็นเรียกว่าต่อรองกันแล้วได้ด้วยกันทั้งคู่
ต้องเป็นวินวิน
ต้องเป็นวินวินหรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องเป็นว่าคนหนึ่งได้ มากคนหนึ่งได้น้อย
อืม
ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งได้คนหนึ่งเสียใช่ไหมครับก็คือต้องได้ทั้งคู่แต่ไม่ใช่ได้เท่ากัน
ฮะ ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะได้มากได้น้อย
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับอำนาจการต่อรองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ามันจะยั่งยืนเนี่ยมันต้องได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับอันนั้นก็คือผมคิดว่าเป็นสัจธรรม
อืม ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอาจจะเอาหลักธรรมะของพระพุทธเจ้ามาใช้ได้ก็คือว่า ใครก็ตามเนี่ยที่จะเข้ามาอยู่ในเกมนี้เนี่ยมันต้องเดินทางสายกลาง นะครับมันต้องหลักถือหลักมัชฌิมาปฏิปทา
อืม ครับ
นะครับคุณจะไป ถือสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ คุณต้อง ทำงานร่วมกันกับคนอื่นน่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะมีอำนาจต่อรองสูงก็จริง
อืม
นะครับคุณจะบอกว่าฉันมีอำนาจต่อรองสูงเพราะฉะนั้นฉันเอา ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
ตอนช่วงนี้ฉันมีความได้เปรียบเพราะฉะนั้นฉันจะต้อง
เต็มที่เลย
เอาเต็มที่เลยคุณก็อย่าลืมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไปนะ
ก็จะไม่ใช่เกิดการสร้างความยั่งยืนถ้าหากว่าเราคิดแต่ว่าเราอยากจะได้เพียงอย่างเดียว
ใช่ ใช่เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับแสดงว่าในเรื่องของพลังงานเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีไซเคิลมันมีวัฏจักรเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่ามันมีทั้งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะเป็นวนเวียนอย่างนี้อยู่ที่ว่าเราจะทำความเข้าใจกับตัวสัจธรรมลักษณะนี้ได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ ใช่ครับเราก็ต้องยอมรับอะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยงเนี่ยใช่ไหมอันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับมันไม่มีอะไรที่มันคงทนถาวรไม่มีอะไรที่มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปมันไม่มีอยู่แล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอนิจจัง
ครับ อืม ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้เหมือนกับได้เปิดโลกทัศน์มากเลยนะทีนี้ผมอยากจะถามเรื่องของแนวคิดของการบริหารบ้าง
ครับผม ครับ
คุณมนุนเองเนี่ยเคยทำงาน2ที่หลักๆนะครับผมก็คือที่ทางฝั่งของเอสโซ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำของโลก
ครับ
ในขณะที่อีกบริษัทหนึ่งก็คือบางจากก็ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
คืออยากจะให้คุณมนูญเนี่ยลองเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะหลักคิดของบริษัทระดับโลกกับหลักคิดของบริษัทระดับเอเชียหรือว่า
ครับ ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเหมือนหรือมันแตกต่างกันตรงไหน
ก็มีทั้งส่วนที่เหมือนและก็มีส่วนที่แตกต่าง
ครับ
นะครับ ในแง่ของบริษัทน้ำมันข้ามชาติอย่างเช่นเอสโซเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาเน้นหนักมากเลยก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพของคนนะครับประสิทธิภาพในการทำงานนะครับแล้วก็เน้นแต่ข้อเสียของบริษัทข้ามชาติก็คือว่า ความผูกพัน
อืม
นะครับความเห็นอกเห็นใจนะครับความ อะไรล่ะ สัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับพนักงานเนี่ยมันอาจจะน้อยไปหน่อย
ครับ
นะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของนายจ้างกับลูกจ้างค่อนข้างมาก
อืม
นะครับระหว่างพนักงานด้วยกันเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์หรือว่าระหว่างนายกับลูกน้องเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์แต่ว่าระหว่างบริษัทกับพนักงานเนี่ย
ครับ ไม่ได้ผูกพันกันเท่าไหร่
อาจจะไม่ได้ผูกพันกันเพราะทุกคนถือว่าฉันทำงานวันนี้จบกันแล้วก็จบกันไป
ได้ค่าผลตอบแทนเป็นการแลกเปลี่ยนก็จบ
นะครับ ก็ จะเป็นการแลกเปลี่ยนก็จบกันนะครับไม่ได้ผูกพันกันมาก
อืม ครับ
แต่ว่าสำหรับบริษัทน้ำมันของคนไทยหรือบริษัทใหญ่ๆของคนไทยเนี่ย ก็เรื่องประสิทธิภาพก็ยังมีความสำคัญ นะครับเรื่องของระบบงานก็สำคัญแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันมีวัฒนธรรมแบบไทยๆเข้ามาด้วยนะครับมันมีเรื่องของการเคารพผู้ใหญ่
อืม
นะครับมีเรื่องของการที่ต้องดูนะครับว่า บางครั้งการทำงานก็ต้องรู้จักเกรงอกเกรงใจกัน
ครับ
นะครับต้องดูว่าต้องเวลาเข้าที่ประชุมหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
การพูดจาอะไรก็ต้องรู้จักระวังตัวแล้วรู้จักไว้หน้ากันบ้างไม่เหมือนระบบฝรั่งฝรั่งนี่มันเถียงกันในที่ประชุมปุ๊บเนี่ยยกออกมามันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในระบบคนไทยเนี่ยบางทีไม่ได้
ระวัง อืม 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 มันไม่จบ
มันไม่จบนะครับเราจบแต่เขาไม่จบอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวัฒนธรรมแบบไทยๆ
อืม
ซึ่งเราต้องระมัดระวังบ้างเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ
อืม
ระบบฝรั่งระบบไทยนะครับแต่ว่าระบบไทยนี่มันก็ทำให้มีความผูกพันกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นระหว่างพนักงานกับบริษัทนี่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม ครับเนื่องจากว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับความสำเร็จในการที่จะเป็นบุคลากรในยุคนี้นะครับผมไม่ว่าจะทำงานให้กับองค์กรข้ามชาติหรือว่าองค์กรระดับประเทศของไทยเนี่ยมันคือเรื่องอะไรครับผม
ครับ ครับ ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการดูแล
อืม
พนักงานนะครับให้มีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร
ครับ
นะครับอันนี้มีความสำคัญมากที่เดี๋ยวนี้เขาก็เรียกว่าเป็น อะไรล่ะเป็น sense of belonging นะครับหรือว่าเป็น
อืม
commitment ของพนักงานที่มีต่อบริษัทนะครับซึ่งถ้าเราจะสร้างให้เกิดความรู้สึกอันนี้กับพนักงานได้เนี่ยตัวหัวหน้างานเนี่ยหรือพนักงานระดับบริหารเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถ
อืม
ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์มีความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการ ดูแลพนักงาน
ครับ
เรียกว่า supervising เนี่ยนะครับสูงมากครับ
อืม ก็นั่นก็จะเป็นแนวทางในการใช้ศักยภาพของพนักงานอย่างเต็มที่นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมมาแล้วครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณอรุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
ทางสายกลางนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจของหลักธรรมในพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งคุณผู้ชมนั้นจะต้องเข้าไปพิจารณาให้ดีนะครับว่าความที่จะไม่ตึงไปไม่หย่อนไปนั้นคืออะไร เพราะว่ามาตรวัดหรือว่าไม้บรรทัดของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน สิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องทำให้เหมือนกันก็คือสติครับ สติเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้เรานั้นอยู่บนเส้นทางอริยมรรคต่อไปครับ ช่วงนี้หมดเวลาของรายการทำมาหากินครับ ผมบรรพตนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ แม็กกรุ๊ปครบรอบ 40 ปี สนับสนุนความดีอย่างยั่งยืน บริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชน องค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ โรงแรม B2 เชียงราย
คุณทำงานก็ให้คำนึงคุณภาพชีวิตด้วย งานได้ผลถามว่าคนเป็นสุขไหม คุณภาพชีวิตคุณภาพงานให้มันไปคู่กัน
ครับ
งานต้องได้ผลคนต้องเป็นสุข หรืองานสำเร็จชีวิตต้องรื่นรมย์